จะมาต่อวิธี เวลารถเนี่ยมันสตาร์ทติดยากนะครับด้วยอากาศเย็นๆเนี่ยด้วยเครื่องเป็นรุ่นเก่าผมก็เลยใช้วิธีการใช้ต่อหัวเผา4หัวเข้ามานะครับแล้วก็ทำบาร์ใส่แล้วก็เดี๋ยวจะใช้สวิตช์กับรีเลย์ตัวนี้กดติดไฟดับนะครับเผาหัวนับในใจเอาไม่ต้องใส่รีเลย์ไม่ต้องใส่ไอ้ timer ติดตัดนะครับก็เลยจะใช้วิธีง่ายๆจะบอกแบบเร็วๆรีเลย์นี้เป็นรีเลย์4ขาช่วยให้สวิตช์ไม่ไหม้เพราะว่าถ้าเกิดกินกระแสโดยตรงเนี่ยไหม้แน่นอนนะครับเรื่องไฟฟ้าผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับ ครับ ก็พอได้อะพอได้นะ สวิตช์มันก็เป็นกดติดไฟดับต่อกันลูกทุ่งลูกทุ่งนี้แหละครับเร็วๆไวๆนะครับ
เอ้าเดี๋ยววะ ชาวบ้านเหรอ
มึนๆกันอยู่พักหนึ่ง เราไม่รู้สวิตช์มันทำงานกันยังไง อันนี้เข้านี่
เอ้าไม่ใช่แล้วเอานี่
นะแต่นี่จ่ายมาเข้ามานี่เข้าบวกเลย ตัดบวก เอาสายอีกสายหนึ่ง พันใส่สายขาว นี่ลบนี่ตัดบวก ได้แบบนี้แล้วนะ อ้าวเฮ้ย จิ้มจิ้มจิ้มไฟเดี๋ยวมึงไม่จิ้มไฟเอาอันนึง เอานี่ ฟังเสียง เนี่ยทำงานแล้วนะแต่ทีนี้ผมจะทำทั้งหน้าทั้งหลังตอนนี้หลังไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะทำทั้งหน้าทั้งหลังเลยตอนนี้ ทีนะครับ ทำต่อเลยเอา ก็พ่วงสายใส่เข้าไป ใส่พ่วงดิ ก็คือจะจ่ายไฟทั้งสองทาง มันเป็นเดินหน้าก็ถอยหลังก็ลองดูครับ ถ้าจะให้ดีมีฟิวดับสักตัวหนึ่ง นี้เรารีบครับ ทำไมก็ดึงเอา ตาดูหูฟังจมูกดมกลิ่นนะ ลองดู ซึ่ง งานด่วนๆต้องรีบไปดูงานก่อสร้างอีกเดี๋ยวไม่ทัน แล้วก็อย่าลืมมาเรียนกันนะ30นี้แล้วนะรีบจองด่วน เรียนกันด่วนๆรู้หมดแหละทริคพวกนี้หมูหมู